เมื่อแรงย่านให้เสียอีกอยู่50 บาท
คนนิดหน่อยนึงคนได้หน่อยนึง
ให้หลายโพดบ่
ให้หลายโพด
เออ <laughs> เขาสามคนเลยเนาะ ไอ้ได้กินน้ำอยู่บ่ลูกโหคือรอแถวะ ทรงจรบ่นี่เขาเรียกทรงจรบ่
ลองทรง
โอ้ เพิ่นเอาผ้าเพิ่นมานำสร้างเตี้ย เออ
โพดเขากระดองได้คอเพิ่นกระไดบอกว่ายืดออกยืดออก
<laughs> อย่าเสียงดัง โอ้ ปกตินี่จ้างเป็นร้อยคนได้สร้างจังตัดให้นี่
โอ้
โอ้คือรอเดี๋ยวว่าทรงจร
โอ้ยคนเกิดมาล้อเห็นเนาะเห็นอะไรสันนะ
โอ้ผู้สาวสิบ่นำก้นยืดยืดบ่
โอ้ย
ตายละยาบ่มีเงินเสีย บ่มีเงินเสียให้พ่อให้แม่เขา
ตัวรอเขามาบ่
ตัวล่อ
ยืดออกคอน่ะจะหดเข้าไป
ยืดยืดขึ้น
หดเข้าแต่กระดองได้เตาก็ได้
สมซื้อเตาอยู่ โอ้เขาสิถามเด่นว่ามึงไปตัดอยู่ไสกูตัดน้ำแน่วะ ล่อเขามาตัดน้ำปูเด้อปูเอาจักบาทคันแม่นคนอื่นบ่แม่นหลานตัวเอง
น้อย50 บาทไปแล้ว
บ่50 บาทนะนี่ โอ้โหคันแม่นตัดอยู่วันบะนะ อือหือส่งจอนเหยวะติ ถ้าส่งนักเรียนเด้50คือเอา
30
ถ้าส่งนักเรียน50 30ถ้าส่งจอน50เพราะว่าเป็นทรงผู้ใหญ่
ยากเด้
ป้าคือหูเติงล่ะเว้ย หูใหญ่ขึ้นเลยตัดทรงนี่ หูมันกลางออกเนาะ โอ้หูกลางออกเว้ยตะกี้บ่เห็นหอนหูนี่ข้างนี่ นี่เบิ่งสิทายเปรียบเทียบทั้งนี้บ่เห็นหอนหูเฮ้ย
หูเต้าเฮ้ยสิล่ะ
ถ้าตัดทรงนี่ละหูใหญ่ออก เออ เป็นคนมีหู
เออ
คนมีหูนี่
ยืดออกคอนั่น
เออ
หดเข้าไปแต่ในกระดอง
เห็นว่ารอกระไดว่าติ <laughs> ยิ้ม
ยืดออกคอยืดออกหดเข้ากระดอง
แม่แม่เพิ่นว่าตอนเพิ่นยังน้อยเพิ่นก็เลือกสร้างได้ จักสร้างหยังบ่นี่สอบตัดให้เพิ่นประจำ เพิ่นจะเลือกสร้างได้ถ้าบ่แม่นสร้างนั่นเพิ่นสิบ่ยอมตัดแต่น้อยๆนะ
เรื่องยืดออกคอนั่นเต้า
ยืดขึ้นหรือยังสิลูก
หดเข้ากระดองเรื่อยเฮ้ย
เดี๋ยวก็เจ็บ <laughs>
แต่เราสิพลาดปาดเข้าหูน่ะหูขาดออกเฮ็ดจังได๋ซั่นเอาขึ้นบ่ได้ได้สิบอกให้ขาดแล้ว
ที่เอากล้วยมาล่อคนละหน่วยสามคนสามหน่วย <laughs> เอากล้วยมาล่อปลาลิงจอบ่
ไปปูตรวจมึงดู โอ้
ทั้งเทิงเนตัดบ่คิ้วเฮ็ดแล้วบ่กากบาทนะ
เดี๋ยวปูแต่งอย่างงามก่อน
เนอปิดเทอมก็เห็นรอๆเนี่ยเดี๋ยวไปเที่ยวอุดร
เมื่อไหร่ปิดเทอมไหม
ปิดแล้วบ่ปิดหามือเพิ่นว่าช่วงนี้
ยังอ่ะ
อีหนึ่งปิดแล้วได้ อีหนึ่งปิดแล้วได้มัธยมน่ะสูสิอ้อแออยู่นี่บ่
เอียงเอียงขึ้นอืดอืดท่อขึ้นทางนี่เดี๋ยวปูสิพาด
จบสัปดาห์นี้ก็สอบละเติ้น
สอบได้อยู่บ่
ก็รู้
ได้อยู่ดอกเติ้นเก่งอยู่
บ่เต้นเก่งบ่
เก่ง เติ้นเด็กผ้าออกต้องเก่งไหม
บ่เออ
อีหนึ่งเด็กคมเหงออกบีบออก
อืม
ปึก
อืม
อันนี้ผ่าออกทางหน้าท้องเลย
อืม
ไม่ได้ลอดหออำหำออกนะเนี่ย เขาจะมาเฮ็ดอันนั้นบ่ฝ้าเพดานบ่รถกันนะ มีอันนั้นหลายๆเหมือนมาทำฝ้าเพดาน
อืม
อลูซิ่งเป็นเส้นๆฮะนะ
อืม
ฝ้าแขวนลอย
เอออยู่ดอกสิแม่เตาคอออกจากกระดองเลยเว้ย
เก็บดิ
เจ็บตัวปูไทย
อ๋อ อย่าแสดง
ยังสิเจ็บใส่ดีนี่
อย่าแสดง
เบิ่งเอียงมันพี่เอียงมัน
เยี่ยมหายา
สิเจ็บใส่ดีนี่ปูเฮ็ดค่อยๆอยู่นี่
เป็นนักเหนียมซื่อๆนี่ละ
มาบาดนี้ใส่คิ้วเอาข้างไหน
ขวา
ทั้งเทิงนี่บ่ตัดบ่จอมทั้งนี้
บ่เอา
แบบนี้บ่
ข้างนี้บ่
ขวา
เดี๋ยวบ่ตัดเลยทั้งเทิงนี่ บัดนี้ไปสะได้อลูกเด้อปอนหัวออกในกระดองเต่าแล้วไปสะอยู่ข้างอะนะ
อืม
นอนเหรอนอนซาเหรอ
ฮะ ฮะ
เดี๋ยวเบิ่ง
นอนซาเหรอ
เบิ่งเอียงอีก
นอนสะจังใดก้มหัวลงแล้วก็ย่องเอาสีดนั่นใส่เลย
เอียง
สีดสายยางใส่เลย เออหันดีพอแล้ว <laughs> ข้างนี้บัดนี้
บ่ข้างเดียวเขาเอาข้างเดียวพอ
เอาบ่เขาทำข้างเดียวบ่
เขาข้างเดียว
โอ้ โอเค ข้างเดียวกับข้างเดียว โอ้ผู้ใดพาเฮ็ดกากบาทใส่คิ้วนี่ โม เดี๋ยวเอาให้เพิ่นมาปัดเอาขนมาปัดก่อน
เต้าเฮ้ยไม่เฮ็ดไปทั่วที่ผู้แดนในเตา
เออไปนำบักพีมาตัดบาทนี่
พิมพ์ตัดแล้ว
ตัดตอนไหน
ตอนเพิ่นไปสอบมันบ่
ไผตัดให้มัน
อ๋อเพิ่นตัดตอนสอบแล้ว
บ้าคือบ่ได้ตัด
พิมพ์ตัดอะไรเนาะตอนนั้น
ยังบ่ตัด ย่านี่พาไปสอบกับเติ้นบ่ได้ตัด เดี๋ยวสิโทรถามแม่มัน
อืม
โอเคเรียบร้อยเอาสู้ๆปอนมือมาดูเห็ดตัดใส่อีกบัดนี้ เอากล้วยมาล่อนี่ กล้วยมาหลอกล่อ เอา
สร้างกับ
ฝนเขาหูดังแล้วขนเขาหูดังแล้ว
หดเข้าไปเต็กในกระดองนั่น <laughs> เต้าเฮ้ยเตรียมกับเป็นจังซี่แหละเต้า
ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเลยลูกอาบน้ำเลย ไปรดสวน เสียงน้ำไหลละ พริกเขียว ต้องเอาใส่คู่ถังมาลดแล้วนี่ ต้องป่นปลาทู กินกับผักกระโดดน้ำ กระโดดน้ำ